สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับทองนะคะพับใส่พระปิดตาองค์เล็กๆหรือเป็นพระรูปหล่อองค์เล็กๆก็ได้นะคะใบนี้นะคะเล็กจิ๋วมากๆเลยนะคะน่ารักเลยนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะด้านบนก็จะเป็นยกซุ้มหัวสิงนะคะแล้วก็ด้านล่างก็ยกซุ้มเช่นกันนะคะใบนี้แกะลายสวยชัดเจนนะคะเป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะยิ่งตลับทองใบจิ๋วๆแบบนี้นะคะเป็นตลับทองตามหาเนื้อคู่เดี๋ยวคินมีวัดขนาดความกว้างความสูงของตลับทองให้ในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะก็ด้านข้างเขาก็ปิดสนิทดีนะคะฝั่งนี้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะทั้งสองฝั่งเลย ชื่อจิ๋วๆนะคะรีวิวไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆนะคะใช้งานได้ตามปกตินะคะไม่มีฉีกขาดใดๆนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะด้านบนห่วงนะคะชึบ ทั้งสองด้านนะคะแล้วก็ด้านหลังก็แกะลายใบนี้คือแบบความยูนิคของเขาคือความการแกะลายแบบลึกชัดเจนสวยดีนะคะ แล้วก็เป็นแบบใบเล็กๆนะคะตามหาเนื้อคู่เลย ชึบนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านในนะคะเปิดด้านในกันดีกว่า เปิดวัดขนาดความกว้างของด้านในนะคะ ความกว้างด้านในอยู่ที่ วัดตรงกลางนะคะอยู่ที่ 1.4 เซนแล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ 1.6 เซนค่ะแล้วก็ปิดชุบ ปิดสนิทดีแล้วก็ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ กว้างตรงกลางอยู่ที่ 1.2 เซนนะคะแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 1.3 เซนค่ะก็น้ำหนักของใบนี้นะคะเลขที่ออกก็คือ 6.29 กรัมนะคะก็ เห็นใบเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้แต่เนื้อทองนะคะเน้นๆเลยก็ท่านไหนสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะหรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะร้านอยู่ชั้น3ห้างมณิบงามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะสวัสดีค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าท่านไหนมีพระใส่ได้เนี่ยเชียร์เลยใบเล็กจิ๋วๆแบบนี้นะคะนานๆจะมาทีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ